ต้องบอกว่าล่าสุด นกสินจัย นั้นก็ได้โผล่คอมเมนต์อิโมจิยกมือไหว้ หลังพลเอกประยุทธ์ไม่ทอดทิ้ง ม้าอรนภา ก่อนอื่นต้องขอแสดงความเสียใจ เมื่อ ม้าอรนภา เจอความสูญเสียครั้งใหญ่ของชีวิต คุณแม่ เสียชีวิตแล้วในวัย เก้าสิบเก้า ปี โดย ม้าอรนภา นั้นได้โพสต์อาลัยคุณแม่ครั้งสุดท้าย ระบุข้อความว่า กราบลาคุณแม่อันเป็นสุดที่รักของลูก ฝากบอกทุกคนด้วยค่ะ ท่ามกลางพี่น้องวงการบันเทิงเข้ามาให้กำลังใจอย่างมากมาย และล่าสุด พลเอกประยุทธ์ นั้นก็ไม่ทอดทิ้ง ม้าอรนภา หลังแม่บังเกิดเกล้าเสียชีวิต โดยภาพแรกที่เธอนั้นโพสต์ลงอินสตาแกรมเป็นภาพที่พลเอกประยุทธ์นั้นก็ได้ส่งพวงหรีดมายังครอบครัว ม้าอรนภา ซึ่งเธอนั้นก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่า สวดพระอภิธรรม คืนที่สองของแม่อบอวลไปด้วยคนที่รักกันมายาวนาน และเป็นลูกค้าห่อหมกของแม่ ค่ำคืนนี้แม่เลยฝากห่อหมกให้กลับไปกินให้หายคิดถึง อีกทั้งงานนี้นักแสดงรุ่นใหญ่วงการอย่าง นกสินจัย นั้นก็ได้โผล่คอมเมนต์อิโมจิยกมือไหว้ หลังพลเอกประยุทธ์ไม่ทอดทิ้ง ม้าอรนภา ส่งพวงหรีดถึงครอบครัวอีกด้วย